สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แฟนทั่วโลกสุดทึ่งคลิปนี้ดูไม่ออกเลยว่าลิซ่า BLACKPINK กำลังป่วยอยู่ สี่สาววง BLACKPINK เจนนี่ จีซู โรเซ่และลิซ่ายังคงเดินสายเวิลด์ทัวร์กันรัวๆ แม้ว่าในหลายเมืองเริ่มเผชิญอากาศหนาวหิมะเริ่มตกแล้ว แต่สาวๆ ก็ไม่หวั่นตั้งใจทำโชว์ออกมาเต็มที่เพื่อไม่ให้แฟนๆ ที่มาดูต้องผิดหวัง โดยเฉพาะสาวลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ที่ตอนนี้เกิดป่วยกระทันหันหลังเจออากาศเปลี่ยนแปลงมีไข้ แต่ด้วยสปิริตของเธอก็ตั้งใจทำทุกโชว์ออกมาได้อย่างดีไม่มีบกพร่อง เอเนอร์จีล้นไม่แผ่วจนแทบดูไม่ออกว่ากำลังป่วยอยู่ แถมยังส่งยิ้มทักทายแฟนๆ อย่างเป็นกันเองอีกด้วย ขณะที่แฟนๆ ทั่วโลกต่างชื่นชมสปิริตของเธอ ก็อดเป็นห่วงสุขภาพของลิซ่าไม่ได้ พร้อมอวยพรให้ลิซ่าหายป่วยในเร็ววัน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ